สำนักข่าว9ล้านวิว รายงานข่าวโดยมานพ วรรณวงศ์
หลวงพ่อวัดเทพนิมิตค่ะท่านพระอาจารย์พรชัยนะคะ รูปนี้ก็อยู่ที่แม่แตงนะคะ ก็เป็นวัดเล็กๆอยู่บนเขานะคะ เราก็ไปกราบท่านเป็นประจำนะคะ ท่านดูลายมือแม่นค่ะท่านบอกคุณฟ้าจะหมดหนี้คุณฟ้าก็อาจารย์ปิยะเป็นวัดหน้าสนามตั้งแต่เลยนะที่เราตอนนี้คุณฟ้าก็ทำโบสถ์เล็กๆเราตั้งพระ
คุณฟ้าหรือนางสาว พรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา ในนามประธานมูลนิธิฟ้ากัซซัน และประธานการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล กัซซัน คุณแทนสิงหาลำพูนชาริตี้ 2022 ได้จัดทำบุญและขอบคุณกัลยาณมิตร ฟ้ากัซซัน ภายหลังการจัดงานแข่งขันกอล์ฟการกุศลที่กัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอบ้านทา จังหวัดลำพูน ผ่านพ้นไปด้วยดี
หวะสุมหิเข เต ภุมมาจายัน ยะกะกันทกนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุ
ได้นำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย โดยไม่คิดค่าสนามจำนวนเงิน 750,000 บาท มอบช่วยเหลือ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบภัยโควิด และทุกๆสาธารณกุศลของจังหวัดลำพูน โดยมีนางปนัดดา นวรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน และตำแหน่งประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันคล้ายครบรอบวันเกิดของนายประวิทย์ เลิงโพ สามีของคุณฟ้า และวันคล้ายครบรอบวันเกิดของ นายแพทย์เอื้อชาติ กาญจนพิทักษ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน ผู้ร่วมจัดการแข่งขัน จึงได้ร่วมสมทบทำบุญคล้ายวันเกิดให้ทั้งสองท่านในนามมูลนิธิฟ้ากัซซันจำนวน 250,000 บาท รวมจำนวนเงินทั้งหมด 1 ล้านบาท พิธีส่งมอบ หลังจัดงานเลี้ยงพระเพลพระ ภิกษุ 10 วัดจำนวน 15 รูป และถวายปัจจัยไทยทาน ณ คลับเฮาส์กัซซันพาโนรามา กอล์ฟคลับ บ้านธิจังหวัดลำพูน ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไร ข้าวหอมมะลิตำบลหนองแหย่ง ข้าวคุณภาพ หอม หุงขึ้นหม้อทานอร่อย ติดต่อที่กำนันสุนทรคำศรีอ้าย เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป โปรดกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับ